สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย ทีมงานหอบสาดของสาวผู้ดีเถื่อนคนสวยและก็รวยมากคือเก่าคือเดิมแล้วค่ะ เป็นจั่งใดกันแน่ อยู่ดีสำบายกันบ่ โอ้ย อีหล่าน้อยตื่น อย่าพึ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> อีหล่าน้อยตื่นค่ะพี่น้อง สิตัว วิถีแม่ลูกอ่อนเฮ็ดยูทูบเนาะค่ะเนาะ โอ้ย จอบแต่ลูกตื่นเด้อค่ะ ซุมื้อนี่ แต่ก่อนแต่กี้นี่ตื่นขึ้นมาจั่งซี้ มีเวลาเป็นของตัวเองเนาะค่ะเนาะ ซุมื้อนี่ลูกกำหนดเวลาเบิด เอาโลดพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดกันแน่ อยู่ดีสำบายกันบ่ สาวผู้ดีเถื่อนกะสำบายแน่ บ่สำบายแน่ล่ะค่ะ อากาศก็หนาว อุณหภูมิก็ติดลบแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ย มานอนคอหักคอเฮ็ดคอหักคอเหี่ยงเถอะลูก ดูเบิ่ง เฮ็ดเมเย่อยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ย นั่งเก็บๆ ก่อน ทักทายกันมื้อนี้วันจันทร์เนาะค่ะเนาะ วันจันทร์ที่เท่าใดล่ะ วันจันทร์ที่ 6 บ่ค่ะ เนาะ สาวผู้ดีเถื่อนก็มาร้านค่ะพี่น้อง พระเอกเพิ่นไปฮับ พ่อเพิ่นไปฮับ เฮ็ดเอกสารให้อีหล่าน้อยค่ะ เอกสารพวกสวัสดิการ แล้วก็เอกสารเกี่ยวกับเด็กน้อยเกิดใหม่ เอกสารหลายๆ อย่างล่ะค่ะ เอกสารหลังคลอด เอกสารหลายๆ อย่างเนาะค่ะเนาะ เพื่อที่จะไปยื่นรับสวัสดิการสำหรับเด็กน้อยที่เกิดในประเทศนี้ แล้วก็รับสวัสดิการของหยังกะ สโมสรฟุตบอลเพิ่นบ่ค่ะ สนามฟุตบอลเพิ่น แล้วก็รับสวัสดิการภายในหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ หลายๆ อย่างล่ะค่ะ พ่อเพิ่นก็แล่นเฮ็ดเอกสารอีหมะนือถึงถืดอยู่ สาวผู้ดีเถื่อนก็เลยพากันมาแดดออกเด้อค่ะ มื้อนี้มีแดดออก ว่าจักหน่อยพ่อเพิ่นมาจักหน่อยนิดๆ หน่อยๆ สิพาอีหล่าน้อยออกไปย่างตากแดดเนาะค่ะเนาะ ถ้าเบิ่งว่าแดดมันสิฮอดมื้อใด แดดจะฮอดจักโมงจักยามค่ะ สาวผู้ดีเถื่อนกับลูกก็ขอบคุณนะคะเด้อ ขอบคุณอีหลี ขอบคุณทุกๆ กำลังแรงใจอีหลี ไปอ่านเบิ่งจั่งซี้กะ <laughs> สิบอกว่าอยากไห้บ่ก็อยากไห้เด้อค่ะ อยากหัวก็อยากหัว พ้อคอมเมนต์อันใดดีๆ ก็เก็บไว้เนาะค่ะเนาะ สาวผู้ดีเถื่อนก็มานี่ก็ได้ 2 ปีแล้วค่ะ 2 ปี เดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ ก็ได้ครบ 2 ปี ก็บ่ได้ไปไสมาไสดอกค่ะพี่น้อง ก็ตื่นขึ้นก็เฮ็ดงานล่ะค่ะ ตอนที่บ่ทันได้มีหล้าก็ตื่นขึ้นก็เฮ็ดงาน ค่ำมาก็นอนอยู่ร้าน บางมื้อบ่นอนอยู่ร้านก็กลับบ้านจั่งซี้แหมค่ะ บ่ได้ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ดอกค่ะพี่น้องเอ้ย ผัวบ่ทันได้เกษียณ <laughs> ผัวพาเฮ็ดแต่งานเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดจั่งใดล่ะ อยู่ไสก็ต้องเฮ็ดงานจั่งว่าล่ะค่ะ สาวผู้ดีเถื่อนมื้อนี้ก็ไปอ่านพ้อคอมเมนต์ที่ว่าสาวผู้ดีเถื่อนลงคลิปไว้ แชร์ประสบการณ์เรื่องการคลอดลูกอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง บางคนมันก็ว่าข้อยลุ้นปานลุ้นหนัง สาวผู้ดีเถื่อน บางคนก็ว่า โอ้ย คุณหมอจั่งใดเขาให้กินพริก เดี๋ยวสาวผู้ดีเถื่อนสิถามคุณหมอเด้อค่ะเด้อ มื้ออื่นวันอังคาร วันนั้นที่ 7 คุณหมอ บ่แม่นคุณหมอค่ะ พยาบาลแหมค่ะ พยาบาลดูแลหลังคลอดของเฮาแหมค่ะ เพิ่นสิมา เดี๋ยวสาวผู้ดี เถื่อนสิถามเด้อว่า เป็นหยังตอนที่สาวผู้ดี เถื่อนสิคลอดลูก เจ็บท้องสิคลอดลูก เป็นหยังทางโรงบาลคือให้กินบักพริกเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าสาวผู้ดี เถื่อน <coughs> ถามพระเอกแล้วเด้อค่ะ ถามพระเอก พระเอกก็ตอบมาประมาณว่าให้เฮากินเผ็ดๆ แล้วก็ความเผ็ดมันน่ะ มันสิไปซ่อยบีบมดลูก บีบรัดมดลูก ช่วยให้มดลูกหดตัว สิเฮ็ดให้เฮาแบบมีเหมือนแบบลูกอยากจะคลอดลูกคลอดหยังซี้แหมพี่น้อง พระเอกเพิ่นก็ตอบมา สาวผู้ดี เถื่อนก็เข้าใจแหน่ บ่เข้าใจแหน่ เดี๋ยวมื้ออื่นสิลองถามหมอให้เด้อค่ะเด้อ ว่าเป็นหยังตอนเฮาสิคลอดลูก เป็นหยังหมอทางโรงบาลคือบอกให้เฮากินบักพริกหลายๆ กินเผ็ดหลายๆ เนาะค่ะเนาะ หรือว่าผู้ใดเนาะค่ะเนาะ ทีมงานหอบสาดเฮาผู้ใดฮู้เกี่ยวกับข้อนี้ก็ช่วยเขียนคอมเมนต์เข้ามาบอกกันเด้อค่ะเด้อ สาวผู้ดี เถื่อนก็ไปอ่านเบิ่งคอมเมนต์สิก็ดีใจเด้อค่ะ ดีใจยิ้มหัวเปื่อยๆ ไปพุ้นละ บางคอมเมนต์ซึ้งหลายก็ไห้ จั่งว่าล่ะพี่น้อง บางคนเพิ่นก็ว่าน้ำตาคืออยู่หม้อแท้อีหล่าเอ้ย มันบอกบ่ถูกแหมพี่น้อง อีหลีเด้ ยิ่งคิดเห็นเรื่องราวที่ผ่านมาของเจ้าของ ชีวิตตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ ชีวิตตอนแม่ตายปะจั่งซี้แหมค่ะ พ่อแม่ตายปะ ลำบากแต่น้อย บ่มีเสื้อผ้านุ่ง บ่มีผ้าห่มนุ่ง ยามหนาวแม่ก็ต้องเอามุ้งกับกระสอบ กระสอบป่านแหมพี่น้อง บ่แม่นกระสอบถุงปุ๋ยเด้อค่ะ กระสอบป่าน แม่นแถวบ้านเฮาก็สิฮู้เนาะค่ะเนาะ กระสอบป่านที่เป็นสีน้ำตาลแหม ที่เฮ็ดมาจากปอแหม เอามุ้งขาดๆ มาพันโตลูก ยามหนาว บ่มีผ้าห่มจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ เอามุ้งกับกระสอบป่าน แล้วก็บ่มีข้าวกินเด้อค่ะพี่น้อง อึดทุกข์ยาก พ่อก็เข้าแต่คุกจั่งซี้แหม กินเหล้านักเลงเด้อีพ่อของสาวผู้ดี เถื่อน กินเหล้าแล้วก็นักเลง ตีหัวหมา ด่าพ่อแม่เจ๊กอยู่พอปานนั้นล่ะค่ะ เที่ยวเข้าแต่คุก แม่ก็มีลูกห้าคนหกคน ลำบากพี่น้อง ทุกข์ยากคักอีหลี หาลางเทื่อคิดเห็นจั่งซี้ก็ไห้เด้พี่น้อง บางสิ่งบางอย่างอดีตที่มันผ่านมามันเจ็บปวด ความจนมันน่ากลัวอีหลีเด้พี่น้อง มันเฮ็ด โอ้ หลายๆ อย่างค่ะ จนบ่อยากจะนึกถึงอดีตพุ้นละ แม่บ่มีข้าวให้ลูกกินจั่งซี้ แม่บ่มีข้าวให้ลูกกินจั่งซี้ ก็พาสาวผู้ดี เถื่อนกับพี่สาวจั่งซี้เด้อค่ะ ไปขุดกอยแหมพี่น้อง ไปขุดกอย มาปอกเปลือก มาสับสับสับ เอาใส่ถุงปุ๋ยแล้วเอาไปวางไว้อยู่นำคันแทขาด หรือว่าบ่อนที่มีน้ำไหลแหมค่ะ ตาน้ำบ่เพิ่นเอิ้น ให้ความคันมันออกเนาะค่ะเนาะ แช่ไว้จัก 4-5 มื้อก็มานึ่งกอยนึ่งหยัง แล้วก็ห่าลางเทื่อก็เฮ็ดตากแห้ง เฮ็ดกอยตากแห้งไว้จะหุงข้าว ผสมข้าวสาร แนวข้าวมันบ่มีกินแหมพี่น้อง เอากอยมาหุงผสมข้าว ใส่บักอึ ใส่ดอกบักอึ ใส่ดอกบักบวบแหม <laughs> แล้วก็มันเทียนแหมค่ะ มันหิ่งห้อยแหม พวกมันพวกหยังที่แม่ก็พาไปขุด แม่เป็นแม่ญิงที่เก่งที่ขยันค่ะพี่น้อง นั่นล่ะ บางเทื่อนั่งคิดเด้อค่ะ คิดว่าตอนที่ลำบาก แม่ยังมีชีวิตอยู่ แม่พาลำบาก บัดตอนซุมื้อนี้เจ้าของมีเบิดทุกอย่าง ได้มาเป็นเมียเจ้าของร้านอาหารอยู่ต่างประเทศ มีที่ดินอยู่บ้านเฮา มีบ้านอยู่บ้านเฮา มีที่มีทางแล้ว มืนตาอ้าปากแล้ว ซุมื้อนี้มีฮอดคนใช้แล้ว เว้าง่ายๆ ซะพี่น้อง ก็มีคนใช้นี่ล่ะ ซักเสื้อผ้าหน้าแพร ถูบ้าน รีดผ้าให้เฮา ผิดแต่ว่าสาวผู้ดี ถื่อนบ่ให้เขาเฮ็ดแนวกินให้ เพราะว่าเขาเฮ็ดแนวกินไทยบ่เป็นเนาะค่ะเนาะ จากเด็กน้อยกำพร้าก็บ่น่าเชื่อว่าสิมามีกิจการ มีร้านอาหาร มีคนสอกคนใช้ ตัดหลอกตัดเล็บให้พู้นล่ะพี่น้อง ซักเสื้อผ้าหน้าแพรให้เฮาพู้นล่ะ สำบาย ตื่นขึ้นมาก็ได้กิน ยามนอนก็มีคนปูที่นุ่งที่นอนให้ บริการเฮาดีปานเฮาเป็นองค์หญิงพู้นล่ะ แต่สิ่งที่เฮาบ่มีก็คือชีวิตแม่เฮาเนาะค่ะเนาะ สาวผู้ดี ถื่อนเคยคิดเด้อค่ะว่า ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ถ้าสิ่งวิเศษมีจริง ถ้าพรมีจริง ขอได้หนึ่งข้อนี่ สาวผู้ดี ถื่อนสิบ่ขอให้สาวผู้ดี ถื่อนอายุยืนค่ะ ถ้าพรนั้นมันมีจริงอีหลี สาวผู้ดี ถื่อนขอให้พ่อกับแม่สาวผู้ดี ถื่อนยังมีชีวิตอยู่เนาะค่ะเนาะ สาวผู้ดี ถื่อนบ่ทันได้ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่เลยค่ะ เพิ่นก็มาตายปะ มาคิดเห็นซุมื้อนี้ก็ไห้ ยิ่งมามีลูกเป็นของตัวเองจั่งซี้นี่ คิดเห็นความลำบากของแม่จั่งซี้ โอ้ย ไห้เด้ค่ะพี่น้อง <laughs> เนาะค่ะเนาะ เอ้า คลิปนี้ EP นี้สาวผู้ดี ถื่อนก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ มีเวลาสาวผู้ดี ถื่อนก็สิมานั่งเว้าเรื่องผีหลอกอยู่โรงบาลให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ผีหลอกแท้ๆ ล่ะพี่น้อง ผีหลอกคักๆ ล่ะพี่น้องเอ๋ย สาวผู้ดี ถื่อนก็ส่งรูปภาพ แล้วก็ส่งรูปภาพ ส่งคลิปวิดีโอไปให้ทีมงานหอบสาดเฮาเบิ่งแหน่ค่ะ เพิ่นก็ว่าคือเป็นตาย้านแท้ เดี๋ยวสาวผู้ดี ถื่อนมีเวลาสิเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิเว้าหลายๆ อย่าง มื้อนี้ก็อีหล่าน้อยก็จั่งซี้ล่ะค่ะนี่ จั่งซี้ล่ะค่ะ ยามเว็นก็นอนเฮ็ดเม่เง่จั่งซี้ล่ะค่ะ ยามคืนมาเล่นไฟเด้อค่ะ ยามคืนเพิ่นก็สิเล่นไฟ จั่งใดคลิปนี้ EP นี้เอาไว้ส่ำนี้ ดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสาวผู้ดี ถื่อนก็สิเอาอีหล่านอนก่อน แล้วก็จักหน่อยพระเอกเพิ่นกลับมาจากไปส่งเอกสาร สาวผู้ดี ถื่อนก็สิได้ทำความสะอาดซอยพระเอกเนาะค่ะเนาะ ก็สิได้ทำความสะอาดร้าน แล้วก็ถ้ารอเบิ่งตอนค่ำๆ เนาะค่ะเนาะ สิให้ลูกน้องเพิ่นมาเก็บโต๊ะอยู่หน้าร้านแหมค่ะ เก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้ เพราะว่าคือสิบ่มีลูกค้าไปนั่งหน้าร้านแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าหิมะลงแล้ว อากาศหนาวแล้ว แล้วก็ย้านโต๊ะย้านเก้าอี้มันผุมันพัง ถ้าได้ถืกฝนถืกแดด ถ้าได้ถืกหิมะเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็คลิปนี้ EP นี้เอาไว้ส่ำนี้ ขอบคุณทุกๆ กำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณอีหลี ดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของเด้อค่ะ <laughs>